คือท้องน้ำจ้ะตำบลทุ่งสมออำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์จ้ะ
อ่าแล้วเป็นยังไงยายใส่ตัวเนี้ย
จ้ะก็ดี <laughs> ไส้ก็ดีก็งามนะ <laughs> รู้สึกว่างามเนี่ยจังค่อยใส่อยู่เนี้ยเอามาฉีดมาลองเบิ้งที่แรกนั่นมันบ่เหี่ยวเลยได้เอามาปลูกอย่างนี้มัน ตั้งโตไปเลยก็เลยก็เลยโทรหา
ตอนแรกอาการมันเป็นยังไงครับอืม
หากบ่ค่อยดี
ครับ
หากที่ออกเป็นสีดำนะจ้า
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลย ลองเบิ้งกับว่า คนนั่นเป็นคน
คนร้อง
ฉีดจ้าเป็นคนร้อง <laughs> จ้า ก็ว่าดีห้าก็ดีแม่ลองโทรหาเบิ่งดูท่านก็เลยได้โทรหาเพิ่น
อืม ครับ
จ้า
แล้วพอเราเอามาฉีดแล้วเนี่ยมันดีขึ้นยังไงอะครับ
ใบใหญ่ จ้าห้าก็งาม
อืม
เนี่ยไม่ปกติมันจะเน่านะครับรากจะดำใบล่างจะเน่าจะเป็นตอนนี้ราตากบแถวในบริเวณเนี้ยรัศมีเนี่ยครับ
จ้า จ้า แมน
ราตากบราน้ำค้างกำลังเข้าเป็นเป็นจุดเป็นเน่าใบครับรากก็จะดำที่ผมไปเห็นมาหลายๆเจ้า
จ้า มันเนี่ยมันเน่าโคนเนี่ย
อ่าเน่าโคน
เน่าตรงโคนเนี่ยจ้า
อ่า
อันนี้ดีแล้วเนี่ยลูกผักอ่ะสวยแล้ว
อ๋อ อ๋อ
จ้า
เมื่อก่อนนี้รากมันจะมีดำใช่ไหมมันจะไม่ขาวอย่างนี้
จ้า จ้า
อ่า
จ้า ตรงโคนตรงเนี่ย จ้า
มันจะดำ
มันที่ดำแล้วก็เน่ามันน่ะ บ่บ่เป็นสีนี้
อ่ารากไม่
อ๋อ
จ้าจ้า
ขาว
เป็นออกสีน้ำตาลนั่นแหละจ้า
ออกออกสีสนิม
อืม
เหมือนข้าวเลยนะอาจารย์
นี่บ่เป็นแล้วแต่แต่จีนนี่บ่ค่อยเป็นเนี่ยเนาะเขาเฮ็ดได้เนี่ยแต่ส่วนนี้เฮ็ดได้เนี่ยอันเนี้ย
ครับอืม
อ๋อ
แต่ก่อน มันอ่อนแอเนี่ย
ต้นเดียวมันได้ขนาดนี้เลยเนาะ
อ๋อเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้มันอ่อนแอ
จ้า จ้า
ดูแลยากใช่ไหมฮะตอนนี้พอเราเอาอ่าผลิตภัณฑ์โปรเจกต์จากพี่เสมอมาแนะนำเนี่ย
จ้า จ้า
คือมันดีขึ้นแก้ไขได้ง่ายกว่าใช่ไหมครับ
จ้า จ้า จ้า
อ๋อป้าดูการเจริญเติบโตอ่าผักเราเนี่ยโตเร็วไหม
โตเร็วจ้ะ
อืม
โตเร็วกว่า อันที่พอได้ฉีด
ครับ
จ้า
อ๋อ
ต่างกันเนาะพี่อืม
จ้าต่างกันหลายต่างกันหลายเลยจ้า
ต่างกันเยอะเลย
อืม
เยอะเลย
แล้วเห็นบอกว่าแม่ค้าที่ซื้อผักเราเนี่ยมาจองกันเลยไว้จองไว้เลยนะ
จ้า มาจองจ้าจองไว้เลย
เขาเห็นเขาชมเรายังไงบ้างครับ
ก็ว่าผักสวยนะผักส่วนนี้เขาคือสวย
อ่า
จ้า เขาเลยเดี๋ยววันศุกร์วันเสาร์ต้นนี้ต้นนี้เด้อเอาไว้ให้พี่
โอ
อ่า
แม่ค้าจ้า
้ แม่ค้ามาเอาถึงนี่เลยเหรอ
จ้ามาเอาอันนี้
อืม
จ้า ขายง่าย
เออ
ขายง่ายอยู่ ผัก
เนาะของเราสวยก็ขายง่ายใครก็อยากได้ใครจะไปอยากได้ของไม่สวยเนาะ
จ้า แม่น
อ่าคนที่เขาทำไฮโดรโปนิกในกลุ่มละแวกบ้านเราเนี่ยเขาเห็นอ่าฟาร์มเราแล้วเนี่ยเขาทักทายหรือเขาถาม แตกต่างจากเขาไหม
ถามจ้ะ ถามจ้ะ
มีคนมาถามเหมือนกัน
จ้า
อ่า
ว่าเขาใส่อีหยัง ผักเขาคือสวย
อืม อื
<laughs> จ้ะ
มว่าของเราเนี่ยดีดีขึ้นกว่าเขา
มาถามแล้วจ้ะ จ้ะ
อ่า
ไม่ค่ามาเอายังถามเลยว่า
น้ำตาให้แกง่ายค่ะบ่ต้องขึ้นกับไผ่
เฮ็ดแบบไหน
อ๋อ
อืม
จ้า
ครับ
แต่ให้คำตอบแล้วเนาะยายเนาะ
แล้วดีจะอ้อยอยู่ไหนอ่ะกลับบ้านแล้ว
จ้า
ก็ถือว่าโอเค
จ้า
เอามาฉีดทางใบแล้วเนี่ยเรามีการใช้ยังไงด้วยครับ
ใส่ในบ่อปุ๋ย
อ๋อเอามาใส่ในบ่อเพื่อเพื่อให้ในในทางรางด้วยนะครับ
จ้าใส่ในบ่อ จ้า จ้า
อ๋อเป็นอาหารให้ทางรากด้วย
จ้าจ้า
แล้วก็ฉีดด้วย
จ้า
อ๋อ
บ่บ่เป็นสีนี้
อ่ารากไม่
อ๋อ
จ้าจ้า
ขาว
เป็นออกสีน้ำตาลนั่นแหละจ้า
ออกออกสีสนิม
อืม
เหมือนข้าวเลยนะอาจารย์ ข้าวถ้าไม่นี่ก็จะเป็น เขาเรียกรากเป็นอะไรสนิมอ่ะอ่า
รากดำ
อืม
ข้าวรากมันจะดำถ้ามันไม่กินปุ๋ย
อ่า แต่พอใช้ของ
จ้า
ในเรื่องของการตัดหรือเก็บเกี่ยวเนี่ยอ่ามันมันตัดเร็วขึ้นยังไงแก
ก็ปกติมันกำหนดมันยี่สิบวันเนาะ เขาก็แค่สิบห้าวันก็ตัดได้แล้วเนี่ย
ลา
จ้า
ไหวขึ้นห้ามื้อ
โอ้
จ้าอันนี้ก็ อันแบบนั้นก็สิบ สิบวันนะเขียวๆนะ
ฮะ
จ้า
อ๋อมันสามารถช่วยล่นระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวให้เราได้เร็วขึ้นนะครับ
จ้า
อ่าเรียกว่าอย่างน้อยๆนี่ก็คือห้าวันเนี่ยได้เลย
จ้า
เก็บไวอะเนาะ
จ้า
อ่าเก็บไวก็คือทำเงินต่อรอบได้ไวขึ้น
จ้า
นะครับ
แม่น
แล้วแล้วน้ำหนักอะครับ เป็นยังไงบ้าง
น้ำหนักก็ ถึงมาของเฮาหน่อยเมื่อกะน้ำหนักก็ยังคงเดิม
อ่า
<laughs> ยังดีอยู่จ้าเฮาเจ็บสิบห้ามื้อเจ็บนี่เฮาก็ได้จังเฮาได้
ครับ
สิบ สิบห้ากล่องมันก็ยังได้สิบห้ากล่องอยู่เฮาถอนผักนี่ได้ ยี่สิบกล่องแต่เฮาถอนไว้ขึ้นเฮาก็ยังได้ยี่สิบกล่องอยู่
ครับ อ่า
เนี่ย จ้ะยี่สิบถุง
อืม
อ่า
ถุงจ้ะ เคยได้เคยได้จังใดเฮาก็ได้จังสั้นแต่เฮาก็ถอนไว้ขึ้น
จากที่ประสบการณ์เราใช้ผลิตภัณฑ์คือเจสโก้คิดนี่มันดียังไงครับช่วยฝากบอกคนที่กำลังดูเราหน่อยครับ
จ้า
อ่า
จะฝากบอกอยากให้ใส่คือกัน <laughs> ที่ได้ฟื้นตัวได้ง่ายๆ
อ่า
<laughs> หมดหนี้หมดสิน
อ๋
เออ
แม่น่ะเยอะ
อ
<laughs> จ้า
แล้วก็ลดยาตัวอื่นลง
จ้า
อ่าลดต้นทุนเท่าไหร่ลดยาตัวอื่นลงตัว
แมน
ใช้เลยใช้เลยไม่
จ้าใส่
แค่นั้นของเขานะนะ
ต้องกลัวหนี้สินนะไม่ต้องกลัวใช้แล้วรวย
จ้า ใส่แล้วรวยจ้า
โปรเจกต์ท้าพิสูจน์
ใช้แล้วรวย
จ้า
แสดงว่า ใช้แล้วเนี่ยตังเหลือได้ตังเยอะขึ้นดีครับ
จ้า
คนที่มาดูมาเห็นป้าคุยอย่างนี้ทำแล้วได้ประสบความสำเร็จนี่ก็ดีใจด้วยเนาะ
จ้า
อาจารย์นี่